ผมว่า
พอดีมีแนวอยากถามทั้งอ้ายเพื่อนพี่น้องเลย <laughs> บอกว่าเพื่อนสิตอบอ่า จังใดเนาะ อ่าก็สิลองถามมันก่อน ก็คืออ่า แบบนี้นะอ้าย แบบคือน้องบันนี่ก็เป็นคันซิว่าแล้วก็เป็นลานซาว เป็นลานซาวแล้วคือทั้งเพื่อนนี่ก็เอิ้นเฮานี่ในนามป้าแบบนี้นะ นามป้าลูกเอ้ยลูกน้องแบบนี้นะ แล้วก็หลายๆคนแม่เฒ่าตานายล่ะเพิ่นก็ เห็นเนาะแบบคือทางอ้ายช่วยทางน้องบันเขามานี่นะเพิ่นก็แบบ คิดนักอยู่แต่ละคนหั่นนะ <laughs> แบบว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ช่วยทำบุญอ่าแบบบริสุทธิ์ใจบ่แบบนี้หั่นนะแบบเพิ่น
เออข้างโลกมันสบาย
กะสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่ตอนนี้พี่น้องไง อ่าทักทายสบายดีย่ำค่ำๆพี่น้องมาเปิดคลิปมื้อนี้กะ เป็นอันซีเมื่อๆเนาะทั้งหลังนี่ก็พากัน ดังเพื่อนดังไฟอยู่พี่น้องไงกำลัง อ่า แต่งอยู่ครัวกินยามแรงๆเนาะ กะมื้อนี้ก็ถือว่าพิเศษแน่พี่น้องเลยก็เป็นมื้ออะนะห่างหากะเกียมงานเนาะมื้ออื่นก็สิเป็นมื้อ อ่างานบุญแจกข้าวพี่น้องเลยน้ำพอของน้องบัน แล้วก็พิเศษมื้อนี้ก็คือมีแขกมาพี่น้องเลย อ่ามีแขกมาหรือว่าพี่น้องมาแต่ทางฝั่งไทยเนาะมาเยี่ยมมายามพี่น้องเลย อ่าเพิ่นกะมาหลายครั้งแล้วล่ะเพิ่นกะเป็น อ่าผู้ใหญ่ใจบุญกะแม่นพี่น้องเลยเพิ่นมาเที่ยวทางฝั่งลาวนี่กะ หลายๆหม่องหลายๆบ่อนเนาะมาหลายมื้อหลายวันแล้วล่ะเพิ่นก็ได้แม่น้องมินตากะ อ่าเคยเห็นเพิ่นแต่อยู่ในคลิปพี่น้องเลยมื้อนี้กะลงมากะพอดีพ่อเพิ่น กะสิทักทายเพิ่นเนาะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปทักทายแล้วกะโอ้ลมน้ำเพิ่นจักเล็กจักน้อยพี่น้องเลย จังใดกะถ้าแม่น้องมินตาเว้าไปผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อเนาะ อ่าจังใดกะไปติดตามรับชมนำกันพี่น้องเลยว่าแขกคน อ่าดังกล่าวหรือว่าอ่าผู้ใหญ่มาแต่ทางฝั่งไทยเป็นภัยเนาะเอาไปติดตามรับชมนำกันเด้ออ่าถ้าเปิดภาพออกมาพี่น้องเลย <laughs> สบายดีอ่าสบายดี
สบาย
โดยสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ อ่าพี่น้องเลยบรรยากาศยามค่ำๆมากับพอดีพบพ่อทางอ้ายเพิ่นเนาะ กะมีนาม สื่อว่าทาง
พระเอก
อ้ายเอกเนาะมาแต่ทางจังหวัดใดอ้าย
ระยอง
มาแต่ทางจังหวัดระยองคนใดพี่น้องเลยเดินทางมาแต่ไกลๆพุ่นล่ะเนาะ
สิบสองชั่วโมง
จากระยองมาหาฝั่งลาวนี่ สิบสองชั่วโมงเลยว่ะ
อืม จากระยองมามุก
มุกดาหาร สิบสองชั่วโมง ป๊าดตัว สิบสองชั่วโมงคนใดพี่น้องเลย คันผู้แบบอนาขี่รถขี่เรือแบบมักเมานี่ถือว่าเป็นล่มเป็นแรงพุ่นล่ะเนาะ
นอกข้างทางนะครับถ้าว่าเมารถ
แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นนี่มาหลายครั้งแล้วบ่อ้าย
หลายครั้งแล้ว
ก็เห็นแต่เพิ่นอยู่ในคลิปหั้นนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มาลิ่นมาเที่ยว
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมามามาก่อนโควิด
อ๋อ
ไปทางเหนือ
แถวทางเหนือนี่อ้ายไปเที่ยวแขวงใดก็
ชัยสมบูรณ์
โอ้แขวงไชสมบูรณ์โอ้
วังเวียง เวียงจันทร์
พูน ขนาดว่าน้องอยู่ทางประเทศลาวยังบ่ได้ไปได้อ้าย
แล้ว แล้วก็ ท่าแขก
โอ้ มันเด้
ทางนั้น
อ้ายนี่ได้ไปทั่วหมดแล้วนี่นะ
ท่าแขก ท่าแขกปากเซแล้วหมดแล้ว
อ่าเฮานี่ ขนาดว่าอยู่ประเทศลาวยังไม่ได้ไปซ้ำอ้ายซ้ำได้หา <laughs> เออสิพี่น้องเลย ก็ถือว่า อ้ายเพิ่นนี่ทำบุญมาหลายแล้วได้มาเที่ยวฝั่งลาวเฮาเนาะก็เกือบจะทุกหม่องทุกบ่อนแล้ว หลายแขวงแล้วว่าซะ อืมแล้วมารอบนี้นี่ได้จักวันแล้วอ้าย
มามาตั้งมาถึงวันตั้งวันที่สิบเจ็ด
ที่สิบเจ็ด วันนี้วันที่สิบสี่เลยเนาะยี่สิบสี่ <laughs> ถือว่างบประมาณนี่หลายแล้วเนาะอ้าย
อะไร
ทางอ้ายเพิ่นว่าวันหนึ่งน่ะแลกเงินฮอดสามครั้งเพิ่นว่าแม่นบ่
อืม
อืมจ้ะ เพราะว่าเรทเงินนี่ก็ถือว่าใครแน่แต่แรกหนึ่งพันนี่ก็ได้หลายน้อยเนาะ
พันหนึ่งหกแสนเจ็ดสิบห้า
อ๋อหกแสนเจ็ดสิบห้าบ่ตอนนี้น่ะ โอ้ เฮาน่ะบ่ได้เลขบ่ได้คอยเลขเนาะเฮาบ่ฮู้เด้บ่ได้คอยไปตลาด บ่ได้คอยถามเขาเจ้า อ๋อสูงแฮงอะไรพี่น้องเอ้ย ถือว่าได้เงินบาท อ่าเงินบาทไทยมาเที่ยวลาวนี่หมู่มื้อนึงนี่ก็ได้บายหลายล้านนะพี่น้องเอ้ย อ่า สินค้าทางฝั่งลาวเขาเป็นจังได้อ้ายมามามาซื้อนี่
ราคา
ฮะ
เอาแบบไหนเป็นราคาหรืออะไร
ราคาก็ได้
ราคา
ระหว่างอยู่ไทยกับอยู่ลาวนี่อันใดอันใดสูงกว่ากัน
มัน เราน่าจะถูกกว่า
โอ้ลาวเขานี่สูงกว่าอีก
ยก ยกเว้นทุเรียน
ทุเรียนนี่เป็นจังไดถูกบ่อยู่ลาว
แพง
แพง ถือว่าแพงกว่าหมู่บ่ โอ้นั่นล่ะ คือชุมน้องนี่บ่ได้ค่อยกินได้ ก็ย้อนว่าเพิ่นแพงนั่นล่ะ
เพราะว่า ตอนนั้นซื้อมาซื้อมาให้น้องวัน
เออ
หก หกแสนหวาง ลูกหน่อยเดียว
อืม หน่วยบ่ได้ใหญ่ได้อหาเนาะ
แล้วไอ้ทุเรียนที่ว่ามันแก่
โอ
เป็นเงินไทยก็
้
สี่สี่ร้อยห้าร้อย
สี่ห้าร้อยบาทพู้นเนาะอืม ทางอ้ายเพิ่นมาเที่ยวทางฝั่งลาวเฮาพี่น้องเลย อยู่ทางจังหวัดระยองว้าเดินทางมาไกล <laughs> มื้อนี้ก็สิให้ทางอ้ายเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเลย กินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วจังเข้าพักผ่อนอยู่ในเมืองพุ่นเนาะ
อืม
อืม ส่วนหลายนี่บ่เวียงบ่นำเที่ยวแต่ละมื้อนี่
เราเวียง
<laughs> เออ เพิ่นเดินทางโคเมอร์ได้พี่น้องเลย
ตอนตอนตอนช่วงปีใหม่อ่ะ ช่วงต้นปีอ่ะ ก่อนก่อนเข้ามา ติดต่อทางบ่าวลาวพาเพลิน
อ๋อ
แต่ว่า เขา
งานเพิ่นหลาย
เขาบอกว่าอะไรนะ ประมาณ สิบสิบเอ็ดโมงมารับโอ้ยมัน มันจะไปไหนอะวันอ่ะวันก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก
เออ
ใช่ไหมถ้าว่ามารับตอนนั้นอ่ะ
เออ สวยเนาะ
ผมก็เลย โทรหาบ่าวเวียงเลย
อืม
เพราะว่าเป็นเป็นเพื่อนในเฟซมาก่อน
<laughs> มาเที่ยวลาวเฮานี่เป็นจังไดอ้ายม่วนอยู่บ่ แบบธรรมชาติบ่หรือจังได
อืมธรรมชาติ มัน ที่ที่แถวบ้านผมมันไม่มี
อ๋อ
มันมีแต่เมือง
มันมีแต่ถนนหนทางกับมันเว้าแล้วกับเพิ่นเจริญเบิดแล้วเนาะ
เพราะว่าบ้านผมมันห่างเมืองแค่สามกิโล
เออ
พอๆกับทะเล แล้ว ตอนนี้มันก็ มันห้างก็อยู่ใกล้ๆบ้านหมดแล้วมันติดหมด
อืม
ห้างเซเว่นอะไร
แบบนี้มันบ่มีแหละเนาะแบบเฮาอยากเบิ่งแบบมันแบบเป็นไร่นาตาตมแบบนี้มันบ่มีแหละเนาะ
อยู่นู่นอ่ะอยู่ไทยอ่ะไม่ใช่ว่าไม่เปลืองเปลือง เปลืองยิ่งกว่านี้
เปลืองแต่ว่า
เพราะมันอยู่ใกล้ไงอยากกินอะไรก็ได้กิน <laughs> อยู่ใกล้
แต่ว่ารายได้ผัดเข้าทุกวันเนาะอืม มันสิต่างกันแบบนั้นพี่น้องเลย อ่าวันนี้กับพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาหลินน้ำอ่า ไอเอกพี่น้องเอ้ยเพิ่นเดินทางมาแต่ทางฝั่งไทยเนาะอ่าแม่น้องมินตากะมา เห็นเพิ่นข้างทำอิฐพี่น้องเอ้ยก็เลยพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาโอ้มาลมเพิ่นกะจังใดกะขอโทษขออภัยเด้อสิโอนๆแน่เด็กๆเพิ่น <laughs> เด็กๆเพิ่นอ่ะ
โอ้วันนั้นวันนั้นอ่ะ
ดื้อๆแน่
ตอนนั้นนั่งนั่งกินข้าวอยู่เบานะ เบานะไม่รู้เขาไม่ถามว่าชื่อ
ฮะ เพิ่นหันใด
เขาไม่รู้
<laughs> แล้วบ่เป็นว่าบันไดได้ไอ้น่านะแล้วบ่เป็นนั่นน่ะ คือตอนนี้เนี่ยอายุอ้ายได้จักปีแล้วก็อ้าย
สี่สิบกว่า
เออสี่สิบกว่ากว่า อืมก็บ่ได้แก่ปานใดรุ่นอ้ายหาหน่อยนึง ธรรมดา หัก สี่สิบกว่านี่ติอ้ายยังบ่ได้เคยสร้างครอบสร้างครัวเนาะ <laughs> ใส่แน่ยังบ่มาฮอดบ่อ้าย
ไม่มันส่วนมากมัน ทีบางทีเราอยู่ในสวนทำงานข้างนอก
เออ เออ
มัน ไม่ค่อย มันก็ถ้าว่า
บ่ค่อยได้ไปทางใดเนาะ
ถ้าว่าถ้าว่า เราทำมีเวลาทำงานเพลินๆใช่ไหม
อืม
เราก็ไม่ได้ บางทีก็ไม่ได้ต้องการอะไรไงคือ
เออ
บางครั้งมันก็
อ่ะเงียบแล้วพี่น้องเลย <laughs> โอ้เด็กๆนะเว้ากันแซวๆอยู่ เพิ่นดีใจอะนะมีอ่าลุงมาเยี่ยมมายามบ่หรือจังใด ทางอ้ายเพิ่นมาหลิ้นน้ำพี่น้องเลย
อยาก อืม อยากถามอะไรไหม
ฮะ
ถามถามได้
มันโอนได้อ้าย
ถามได้
<laughs> อ่าเป็นจังไดน้องบัน อ้ายเพิ่นมาหลิ้นมาเยี่ยมมายามนี่ดีใจอยู่บ่
ดีใจอยู่
สิให้เพิ่นมาเรื่อยอยู่บ่
แต่ถ้าเพิ่นสะดวกก็มาได้
อ่า เพราะว่าแล้วไอเอกเรามาเป็นเดือนก็ได้เลยล่ะเรามา อ่า เรามักภาพอะนะธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วเนาะอ้ายเนาะ
ผมว่า
พอดีมีแนวอยากถามทั้งอ้ายเพื่อนพี่น้องเลย <laughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิตอบอ่า จังใดเนาะ อ่าก็สิลองถามมันก่อน ก็คืออ่า แบบนี้นะอ้าย แบบคือน้องบันนี่ก็เป็นคันสิว่าแล้วก็เป็นหลานสาว เป็นหลานสาวแล้วคือทั้งเพื่อนนี่ก็เอิ้นเฮานี่ในนามป้าแบบนี้นะ นามป้าลูกเอ้ยลูกน้องแบบนี้นะ แล้วก็หลายๆคนแม่เฒ่าตานายแล้วเพิ่นก็ เห็นเนาะแบบคือทางอ้ายช่วยทางน้องบันเขามานี่นะเพิ่นก็แบบ คิดนักอยู่แต่ละคนหั่นนะ <laughs> แบบว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ช่วยทำบุญอ่าแบบบริสุทธิ์ใจบ่แบบนี้หั่นนะแบบเพิ่นอ่าช่วยน้องบันแล้วเพิ่นสิบ่อยากอันเอาน้องบันนี่ไปอยู่พุ่นบ่แบบนี้หั่นนะเพิ่นก็ ตั้งคำถามมาหลายได้
อืม
<laughs> อันนี้หัวอยู่ทางนั้นก็
<laughs>
สงสัยบ่กล้าแล้วนี่บ่กล้าถาม
<laughs> แบบ เพิ่นบ่กล้าถามจักเพิ่นยังมันถามอ่ะจ้ะ
เห็นว่าเพิ่นออกว่าหัวแห้ง
ใช่
คือทางแม่เองทางแม่น้องบัน
อ๋อ ไปสุดใจ
คือทางอ้ายนี่
อืม
คือทางอ้ายนี่ขออนุญาตถามเนาะคือทางอ้ายนี่คิดจังใดกับน้องบันแบบนี้นะ <laughs> เลิกอีกแล้วอะไรนี่ <laughs> คันว่าอ้ายตอบบ่ได้กะบ่เป็นหยังหั่นนะ
เอ๊ะถ้าว่าเรื่องช่วยอ่ะช่วยจะบริสุทธิ์ใจ
อ่า โอ้แบบบริสุทธิ์ใจเลย
สาธุเอามือใส่ศอกนกมือเอาบานเอ้ย
อ่าสาธุสาธุบันนกมือเอาลูกอ๋อเพราะว่าคือ
เอาสา ได้บุญได้คุณนำเพิ่นช่วยเหลือ
อ่า ก็คือน้องบันนี่ก็ เราก็บ่กล้าเว้าบ่กล้าหยังหั้นนะอ้ายแบบ แม่นอยู่ว่าช่วงนี้เฮาแบบช่วงทำบุญน้ำพ่อแต่ว่าเพิ่นมาช่วยเฮาแบบนี้แล้วก็ คิดหนักอยู่ได้
ที่แรกอ่ะ
อืม
ผมถามน้องอ่ะ จะ ทำห้องน้ำ
โอ
ไหม้ ผมจะช่วยทำห้องน้ำไง
โอ้
น้องบอกไม่เอาน้องบอกอยากได้รถ เนี่ยผมจะซื้อรถให้
<laughs> เออ
แล้วพอดีเขาโทรไปบอกว่าพ่อเสีย
อืม ก็
เลยถามว่า จะรถเอารถหรือว่า จะทำบุญให้พ่อ
เอา เพิ่นก็เลยเลือกทำบุญให้พ่อ โอ้ อาสาธุบุญน้ำอ้ายเด้อเสนอให้อ้ายอยู่ดีมีแห้งเด้ออ้ายเด้อ อ้ายอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยอานาเฮ็ดกิจการเฮ็ดงานอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะน้องบันเนาะ ทางครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องพากันดีใจแล้วก็บ่จักแนวว่านะแล้วก็เลยพากันเว้ากันอยู่ได้บางที่ก็อ้าว เพิ่นเอาเงินมาหลายๆแล้วน้องบันสิแบบ จักมื้อใดจึมื้อหนึงเพิ่นสิบ่ถามเอาเงินคืนบ่หั่นนะ <laughs> บ่เว้าได้ของคนบ่มีน่ะนายเนาะ
อ่า คนบ่เคยได้เนาะ
คนบ่เคยได้หั่นนะ
คนบ่เคยได้นะ
สิขายงัวขายควายไปแทนเพิ่นก็งัวก็ด้ามโตแบบนี้หั่นนะ <laughs> แต่พากันคิดนักอยู่ ก็ฟังอ้ายว่าไปซี่แล้วก็โล่งใจแล้วเนาะ
เออดีใจ
ของเพิ่นช่วยแบบช่วยทำบุญ
ทำบุญนำกัน
ก็ถือว่าอ้ายได้เป็นคนดึงบ่ได้นี่
อืม
อ้ายเลยเป็นคนดึงแบบว่าทำบุญนี่ เอ้าตั้งสองหมื่นบาทแมันบ่ อ่ะเนาะ
เออย่อมือน้ำทำบุญสาธุนำกัน
แบบว่า บ่ได้คิดเลยว่าสิมีแบบ อ่าได้เงินหลายป่านนี้มาทำบุญถึงป่านนี้หั่นนะ
มันมันเป็นเงินไทยเท่าไหร่ ไอ้มันมันเป็นเงินลาวเท่าไหร่
โอ้สิบกว่าล้านพุ่นสิบสามสิบสามกว่าล้านสิบสามล้านพุ่นแล้วนะ
แม่นแม่นสามละ
ปึกหนึ่งพุ่นแล้วอ่ะ ถ้าเป็นเลขเป็นเงินกี่ค่ะ
ผมก็ว่าแล้ววันนั้นผมแลก สามพัน ผมแลกเงินสามพันมันเยอะ
<laughs> คันเพิ่นเอาใบ
สอง ล้านปลายเนาะไอ้ข้าวสองล้านหมดแล้วเนาะ
คันเพิ่นเอาใบพันกี่ใบสองพันหายแห้งหลาย คันใบแสนใบหาสิบนั่นสิธรรมดาอยู่ อ่าเต้าพี่น้องเลย ได้ยินอ่าทางอ้ายเพิ่นว่าอ่าแบบอ่าช่วยน้องบันด้วยความบริสุทธิ์ใจด้วยการทำบุญกะโอ้ดีอกดีใจพี่น้องเลย
กูจะเอาคืน
แม่น <laughs> กลัวญาติเลยเนาะ <laughs> แม่เฒ่าแล้วก็จมอยู่ได้ทั้งเพื่อนผู้แม่เฒ่าย่าเพิ่นนี่นะ อุ้ยเนาะย่านเพิ่นแบบมื้อใดมื้อหนึ่งเพิ่นสิบ่มาเอาคืนบ่ว่าซั่นนะคิด้แล้ว
เคยได้เนาะ คิดไปแล วบ้านนอกของนาสิแล้ว
<laughs> คิดอยู่ได้ คิดอยู่ ตกใจแล้วเพิ่นฮู้ข่าวทำวิทย์หั้นนะ อันหลานคือกล้าเอาว่าซั่นหั้นนะกล้าเอาเงินเพิ่นแท้หั้นนะ ย่าเลยว่าแบบนี้ เงินมักกะหลายคันพันหนึ่งสองพันยังไคว่าซั่นสองหมื่นพุ่นลูกว่า
ใช่ทำทำงาน
อ่า
นานเหมือนกันนะได้
อ่า
มันต้องนั้นแล้ว ไม่เอาคืนหรอก
จ้า
สาธุแล้ว
<laughs> สาธุได้ยินคำเว่าคำว่า
เอ้ยมีผู้ซอยผู้สู้เมื่อเด้อนางเอ้ย ถ้าเพิ่นซอยก็ดีแล้วบุญของเฮามีอย่าลืมบุญคุณเพิ่น
กะ อย่าลืมบุญคุณทางอ้ายเพิ่นไปใส่กะนับถือเพิ่น เพิ่นมาลาวกะเพิ่นมาไปซี่แล้วเนาะ
มาสิก็ต้อนรับเพิ่น
อืมต้อนรับเพิ่นเลย เฮากะ
มีน้ำจิตน้ำใจต่อเพิ่น
มีบอนเพิ่งพาอาศัย มีบอนเพิ่งพาอาศัย
เพิ่นยังมีน้ำจิตน้ำใจน้ำเฮาหลาย
แม่น อันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอ้ายมาแล้วจึงถามว่าเอาน้องบันมีหยังเนาะให้อ้ายกินไว้ซะ ลงไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวพากันชวนกันกับเอื้อยนะ <laughs> เฮาก็หาก็มาแต่หน้าได้อะ ออกไปหน้าพอ เออพี่น้องเอ้ย ได้ พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทักทายทั้ง อ่าไอเอกเพิ่นผุนทั้งนั้นครัวอยู่ครัวกินอยู่ยังบ่แล้วเทื่อตอนนี้ก็ได้ <laughs> อาจังใดก็ขอขอบใจได้อ้ายเด้อเนาะให้เจริญรุ่งเรือง แล้วก็มาเที่ยวลาวก็ขอให้เดินทางไปทางใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยนั่นแหละ ขอให้มีความสุขกายสุขใจตลอดการเดินทาง แล้วก็ อ่าคือช่วงนี้นะก็สิมีการวางแผนขึ้นไป ทางภาคเหนืออีกบ่
ต้องรอ รออย่างเดียวครับ
ยังรอแบบ
ถ้าว่าน้องน้องชายไม่โทรมาก็ ไม่ขึ้น
โอ้ถ้าน้องชายบ่โทรมาก็บ่ขึ้น โอ้พอดีว่าน้องชายเพิ่นนั่น มาเอาเมียทางฝั่งลาวพี่น้องเอ้ย สี่ห้าปีแล้วว่าซั่น <laughs> จังใดก็ดีใจนำอ้ายเนาะ จังใดก็ทางทางนี้ก็ยินดีต้อนรับเด้ออ้ายเด้อมาเที่ยวมาท่องมาเที่ยวก็มาเยี่ยมมายามแบบนี้แหละ ก็แบบนี้แหละบ้านเฮาก็ก็สิบ่ อันนั้นปานใดบ่ สะดวกสบายปานใดคือว่าหั่นแหละถนนหนทางก็คือมาคือเห็นนั่นล่ะ
โอ้มาบ่อยรู้
อ่า <laughs> ก็สิแบบนี้แหละเนาะ
ไปมาหลายที่รู้
อ่า <laughs> แต่ว่าทั้งอ้ายเพิ่นนี่ก็มาเรื่อยพี่น้องเลยเพิ่นก็ มาหลายครั้งแล้วว่าสั้นปีนี้ก็บ่แม่นหลายรอบแล้วเนาะอ้ายเนาะ
สามรอบแล้วปีนี้
สามสี่รอบแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าดีใจน้ำอ้ายเพิ่น เพิ่นอ่ามีทุนมีฮอนเพิ่นก็ไปท่องไปเที่ยวบ่นั่นบ่นี่แต่เฮาอยู่ทางฝั่งลาวนี่ก็ยังบ่มีโอกาสได้ไปคืออ้ายเพิ่น <laughs> อ่ะขอขอบใจได้เด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละเนาะขอขอบใจทางอ้ายอ่ะสบายดีโดย โอเค พี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาหลิ่นน้ำ อ่าพี่น้องมาแต่ทางฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือ ทางไอเอกเพิ่นเดินทางมาแต่ทางจังหวัดระยองพี่น้องเอ้ยพี่น้องมินตาก็บ่เคยไปจักเทื่อดอกเนาะแต่ก็ได้ยินแต่หลายๆคนว่าไกลไกลพี่น้องเอ้ยก็คือทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ว่า อ่าสิบสองชั่วโมงเนาะเดินทางมาน่ะนะพี่น้องเอ้ยก็ไกลแท้ไกลว่า ถ้าว่า
ไกลกว่าสวรรค์อยู่
อ่า ถ้าว่าไปเนาะไปคือ อ่าทางอ้ายเพิ่นว่านี่ป้าพี่น้องเอ้ย ผู้ใดเป็นลมเป็นแรงอะนะมักขี่รถเป็นวินเป็นเวียนนี่ก็ถือว่าได้ใส่สโลมพุ่นแหละเนาะ <laughs> อ่าก็ดีใจน้ำอ้ายเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาท่องมาเที่ยวเนาะมาทำบุญแล้วก็ได้ไปหลายหม่องหลายบ่อน ตามมานะแม่น้องมินตาถามเพิ่น ได้ไปเที่ยวอ่านได้ไปท่องไปเที่ยวเนาะได้ไปทำบุญเรื่อยๆว่าซั่นซะ แล้วก็ก็คือทางครอบครัวน้องบันนี่ก็ถือว่าโชคดีหลายเนาะเพิ่นก็อ่าได้ช่วยแบ่งเบาก็คืออ่า ได้มอบเงินจำนวนหลายแหละพี่น้องเอ้ยเนาะช่วยทำบุญว่าซั่นซะแบบบริสุทธิ์เนาะแล้วก็ได้ทำบุญอ่าด้วยใจอีหลีพี่น้องเอ้ยดีใจน้ำอ้ายเพิ่นเนาะจึงใดก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุญขอบคุณนำ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมเพราะว่าสิอยู่ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะที่ติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ ถ้าหากว่าแม่น้องมินตาว่าไปผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเลยเอาไว้พบกันในอีกคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ สบายดีสบายดี